สวัสดีครับ สวัสดีครับ เส้นทางสู่ชัยเพชรหมอเส็งไทยแลนด์วันนี้นะครับ ก็พามาชื่นชมธรรมชาตินั่นเองนะครับ วันนี้ ช่วงเย็นนะครับ ถึงจะออกติดตามทีมงานนั่นเอง นะครับ วันนี้ก็จะไปให้ข้อมูลเกี่ยวกับ แผนการรับรายได้นะครับ หลังจากที่ทานสมุนไพรดีแล้วนั่นเองนะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศ ท้องนานะครับ เป็นบรรยากาศท้องนานั่นเอง นี่ครับที่นี่ จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับอำเภอบ้านโคก อันนี้เขาเรียกว่าน้ำสุมนั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็จะมีน้ำอยู่ตลอดปีนะครับ น้ำไม่แห้ง ปีนี้แห้งสุดก็ ไม่ถึงกับแห้ง มากจนหมดนะครับ แล้วก็พอถึงฤดูกาลที่ฝนตกลงมาก็จะมี น้ำหลากแบบนี้นะครับ เมื่อคืนฝนก็ตกทั้งคืนเลย นะครับ นี่ครับน้ำใส นะครับ น้ำ ตรงที่จะเป็นสาขาตรงนี้ก็จะใสนิดนึงนะครับ ถ้าลงมาอย่างนี้ก็จะเป็นน้ำที่ขุ่นนะครับ เพราะว่า น้ำห้วย น้ำลำห้วยอะไรต่างๆเนี่ยก็จะไหลนองลงมานะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นน้ำสีขุ่นๆอย่างนี้นะครับ เพราะว่าเมื่อคืนฝนตกทั้งคืน นี่ครับ ทีนี้เราก็ทำการเกษตรปลูกผักสวนครัวปลูกรายได้นะครับ ปลูกผักสวนครัวปลูกรายได้ตลอด นาก็ทำได้ปีละ1 ครั้งเท่านั้นนะครับ โอเค นะครับ เดี๋ยวมาดูเขาทำนา แบบหว่านกัน นี่ครับ ฝนตกเยอะแล้วก็ จะมี ในส่วนของ ความเขียวของ พืชพันธุ์ต่างๆนะครับ ก็จะเขียวชอุ่มนะครับ ช่วงนี้ มองไปทางไหนก็สวยงามแบบนี้ครับ นี่เขาก็มา หว่านข้าวกัน ตรงนี้แถวนี้ทำเป็นนาหว่าน นะครับ <laughs>
ไปบ้านนะจี
ไปบ้านแล้วมาตั้งแต่ช่วย9 โมง 10 โมงนะ
เอาข้าวซอยมาหก
มาซับหญ้าข้าวโพด ข้าวโพดกินนี่เนาะ
เออบ่งั้นสิญาติ
ปลูกไว้ มงนั้นเนาะ หญ้ามันหลาย
เออ
หญ้ามันงามกว่าข้าวโพด <laughs> อันนี้หว่านแล้วถ้ามันงอกแล้วก็น้ำใส่หรือว่าปล่อยไปซะนี้
เออคันถ้ามันขึ้นน่ะนั่นเรานี่บ่มีน้ำเราก็สูบน้ำใส่นะ มื้อนี้ก็มันได้เดือนแล้วเราก็ปลูกดำ
แต่ว่า ช่วงนี้นี่ต้องบ่ให้น้ำเข้า
บ่ให้น้ำเขาเหีย
ต้องรอให้มันขึ้นก่อนเนาะ
เออให้มันขึ้นต้นสูงคือเขานะ
ทีนี้ หว่านเอา
ทางพุ้นเขาบ่ได้บ้านทางนี้ซะนี่ครับบ่
บ่หว่านก็มีแล้วก็ยอดก็มี
อยู่แต่ในบ้านตัว
อยู่นานนะ
เอออยู่นานพุ้น <laughs> เป็นลูกเคยให้ก่อนนะ
ปลาไส้นะลุงเตนะปลาไส้อะ
โอ้ <laughs> นาเฮ็ดเองติ
นาให้เขาเฮ็ดแล้วการนี้ไอ้ไส้เราเฮ็ดเอง
เออ เออ
นะ ถ้ามัน เฮ็ด งานหมอเซ้งมันต้องไปไล่ทีทีนี้นะเฮ็ดไล่
อื ม
ยางมันต้องเฝ้ามันบ่ได้อยู่เฝ้าทีนี้นะก็ต้องให้เขาเฮ็ดเอาแล้วก็แบ่งเอา
อืม
เดือนหน้านี่ก็อีได้ ล่องไปกรุงเทพอีกทีนี้นะ
อืม
ไปมาๆอยู่ซะนี้
ขายของอยู่
ค่ายสมุนไพรนั่นนะหมอเซ้งนะ
เออหมอเซ้งน่ะติ
ครับ
อ๋อ
ได้นำเบิ้งเลาะเบิ้งซะนี้ นะเราก็บอกสามารถบอกต่อได้ทุกพื้นที่ ไปก่อนเด้อ ไปนำเบิ้งเข้าก่อน <laughs> มีได้ปลาด้วยนะครับ ได้หน่อไม้ นี่ฮะหน่อไม้ ของกินมีเยอะครับ หน่อไม้ นี่แหละครับงานหมอเส็งไทยแลนด์เป็นงานที่สบายๆนะครับ เราสามารถ มีเวลา ตั้งแต่ถึง ช่วงที่ขณะเดินทางสู่ความสำเร็จนั้นเราก็มีเวลาแล้วนะครับ มีอิสรภาพนะครับ นี่เขามา หาหน่อไม้กันนะครับ เมื่อวานก็มาขุดเอาได้ ไปนิดหน่อยเอาไปทำหน่อไม้ดองไว้นี่เขาก็มาขุดอีก ก็ยังมีอีกนะครับ นี่ครับ เป็นหน้านาแล้วก็ หน้าน้ำก็จะมีน้ำ อยู่ทุกที่นะครับ หมอเส็งไทยแลนด์ สมุนไพรอันดับหนึ่ง นะครับ เราก็ต้องจะเอาอะไรใส่ เข้าไปในตัวของเราดูแลตัวเราเราก็ต้องหาของที่มีคุณภาพหน่อยนะครับ นี่ครับ มีปลาพยายามขึ้นมาจากน้ำด้วยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ มีปูมีปลาพยายามขึ้นมา ปลา โอ้ เอาให้กลับลงไป แต่ไม่เอา เมื่อคืนฝนตกทั้งคืนนะครับ น้ำก็จะไหลนองแบบนี้ นะครับ นี่ครับ ไหลมาแบบนี้ โอ้ ตรงนี้ก็มีปลา มีปลา ไปแล้ว นี่ครับ บรรยากาศ ชาวบ้านเขาก็จะมาใช้วิถีชีวิตของเขาแบบนี้นะครับ เขาก็มีความสบายเรียบง่ายตามสมควร ถ้าเป็นหน้าแล้งจะไม่มีน้ำเลยนะครับ ช่วงที่เราต้องมารดน้ำผักไม่มีเลยนะครับ นี่ครับ ให้ชมบรรยากาศนะครับ แล้วเจอกันนะครับ สำหรับช่วงเย็นก็ไปติดตามทีมงานให้ข้อมูลเช่นเคยนะครับ ไปเจอกันนะครับ สวัสดีครับ